ต่อไปเป็นการกรวดน้ำเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ล่วงลับไปแล้ว อ้าวตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเม
นัตถิเน
สรณังอัญญัง
สรณังอัญญัง
สังโฆเม
สังโฆ
สรณังวรัง
สรณังวรัง
เอเตนะ
เอเตนะ
สัจจวัชเชนะ
อิติรุเดนะ
โสทิเม
โสติเน
โหตุสัมปทา
สัมปทา
สรณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มี
ของข้าพเจ้าไม่มี
คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ขอให้ข้าพเจ้า เจริญในพระพุทธศาสนา ของพระศาสดา อิทางเมกวดน้ำครับอิทางเม ยาตินัง
ยาทีนัง
สุขิตาโหตุ
สุขิตาโหตุ
ยาตโย
ยาตโย
อิทางเม
ทีทังเม
มาตาปิตุนัง
มาตาปิตุนัง
โหตุ
โหตุ
มาตาปิตโล
มาตาปุตโล
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ขอส่วนบุญส่วนกุศล
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้
ที่ข้าพเจ้าได้กระทำแล้วในวันนี้
ขอถวายแด่
ขอถวายแด่
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ห้าพระองค์
ห้าพระองค์
คุณพระศิวรีเถระเจ้า
คุณพระศรีวลีเถระเจ้า
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
เทพาอารักษ์
เทพาอารักษ์
พระภูมิเจ้าที่
ภูมิเจ้าที่
พระแม่ธรณี
พระแม่ธรณี
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
พระแม่โพธิ์ศพ
พระแม่โพธิ์ศพ
องค์ปู่พญานาคราช <coughs> ทุกๆพระองค์ ได้โปรดรับเอาบุญกุศล <coughs> แล้วอนุโมทนาบุญ <coughs> นำส่งบุญให้ข้าพเจ้า ได้รับบุญทานบารมี มีพลังเดชานุภาพ แห่งผลบุญผลทาน จงไปสำเร็จแก่ บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลานและบริวาร ที่ยังมีชีวิตอยู่ และที่ล่วงลับไปแล้ว ก็ขอให้เป็นภาวะปัจจัย อำนวยอวยชัย ให้ท่านทั้งหลายเหล่านั้น มีความสุข
มีความสุข
พ้นทุกข์ หมดกรรมสิ้นเวร ไปเกิดในสัมปรายภพ บนสวงสวรรค์
บนสวงสวรรค์
ชั้นนิพพานโน้นเทิน
ญาณเน้นเธอ
และด้วยพลังอำนาจ
ด้วยด้วยพลังอำนาจ
แห่งผลบุญผลทานนี้
แต่ผลบุญผลทานนี้
ขอจงดลบันดาล
ขอให้จงบันดาล
ให้ข้าพเจ้า
ให้ข้าพเจ้า
มีแต่ความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
เจริญในมนุษย์สมบัติ
เจริญในมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
นิพพานสมบัติ
นิพพานสมบัติ
มีแต่โชคลาภวาสนา
มีแต่โชคลาภวาสนา
แก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมา
แก้วแหวนทองไหลมา
มีบุตรมีธิดา
มีบุตรมีธิดา
มีลูกมีหลาน
มีลูกมีหลาน
มีบริวาร
มีบริวาร
ที่เป็นคุณประโยชน์แก่ข้าพเจ้า และขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ให้แก่เจ้ากรรมนายเวร ศัตรูหมู่มาร ผู้ที่คิดอาฆาตพยาบาท
อาฆาต
อิจฉาริษยาข้าพเจ้า
ฉาริษยาข้าพเจ้า
ขอให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น
ขอให้เขาทั้งหลายเหล่านั้น
ได้รับบุญกุศลนี้ด้วยเทิน
ได้รับกุศลนี้เถิด
นะโมพุทธายะ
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 พุทธังขอให้ร่ำรวย
พุทธังขอให้ร่ำรวย
ธัมมังขอให้เป็นเศรษฐี
ธัมมังขอให้เป็นเศรษฐี
สังฆังขอให้เป็นมหาเศรษฐีด้วยเทิน
ขอเป็นมหาเศรษฐีด้วยเถิด
สาธุ สาธุ สาธุ